พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี 2551 นะครับ ไปดูศึกเกียรติเพชรครับ 15 สิงหาคมเวทีมวยลุมพินีครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัดเอาไว้น่าดูน่าชมเลยทีเดียวครับคู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการ เลิศเพชรปวรสิงห์ครับเจอกับทางด้านวันเฉลิมศิษย์ซ้อน้องชกกันพิกัด 119 ปอนด์ครับ เลิศเพชรนี่จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับส่วนทางด้านวันเฉลิมจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับอีสานทั้งคู่ครับ ก็สุดยอดฝีมือครับคู่นี้ยกนี้ยกที่2นะครับ นำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นรายการมวยที่ถือว่าน่าดูน่าชมเลยครับในอดีตเมื่อประมาณ 12 ปีที่ผ่านมานะครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรประกบเอาไว้วันนั้นยกบุรพาเกียรติหนองหลวงนะครับชนะคะแนนมาประลองตะวันแดงขอนแก่นลุงลาวีสศิประภายิมครับโดนไล่ลงยก5ครับเจอกับขอนแก่นเล็กศิษย์พ่อเหล็ก กังปีน้อยวิริยะฟาร์มครับแพ้คะแนนยิ้มสยามวุฒิดอนเมือง เกียรติศักดิ์วิริยะฟาร์มเอาชนะคะแนนตระกูลก้องสอกิจรุ่งโรจน์ครับดอกไม้เงินสิทธิ์ดอกไม้ไฟเอาชนะคะแนนเพชรธนูเพชรราชภัฏส่วนคู่แรก พฤหัสน้อยสอกิจรุ่งโรจน์ครับแพ้คะแนนอังกอร์แสนพลังชัยครับ วันนั้นนี่เพชรเอราวัณพรสุรินทร์ครับชนะคะแนนยอดอาวุธเดือดอ้ายมุกดาหารหรือว่าเจ้าสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดงครับ หมดยกที่2ครับ สถานการณ์ก็ยังดูคู่ขี้อยู่ครับยังไม่มีอะไรกันมากยกที่3ครับ เป็นสุดยอดคู่มวยอดีตที่ชกกันสนุกครับ เลยนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับรำลึกความหลังกันหน่อยแฟนมวยหลายคนอาจจะเคยดูไปแล้วครับแต่ว่าก็อาจจะมีบางคนที่ยังไม่ดูนะครับมาติดตามได้นะครับในช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับมีไฮไลท์คู่มวยมันๆในอดีตนะครับมากมายหลายคู่มาให้แฟนมวยได้ชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเข้าไปดูย้อนหลังนะครับก็เข้าไปติดตามกันได้เพราะว่ามีโอ้โหมากมายหลายคลิปเป็นร้อยๆคลิปเลยครับ ยกที่3ยังเป็นเกมที่ชิงจังหวะกันอยู่ครับประกบวงในไล่แขนหาเหลี่ยมตีแต่ว่าไม่ถนัด แข้งขวาครับติดบัง วงใน ขวางหน้าครับเลิศเพชรแต่ว่าตีไม่ได้ครับเจอเหลี่ยมของวันเฉลิม ลูกศิษย์ของเสี่ยชนุทองผสมแล้วครับวันเฉลิมคนนี้แม่ยุคนั้นนี่ชกเมื่อไหร่นี่ต้องเดิมพันเป็นล้านๆเลยครับ ถือว่าเป็นมวยที่ชอบเดิมพันครับยุคนั้นก็มีวันเฉลิมวันฉลองนะครับ แม่ถือว่าเป็นศิษย์รักของเสี่ยชนุครับ ชกทีไรนี่ทำเงินให้ เกือบจะทุกไฟต์แล้วครับ ส่วนมากนี่กินเดิมพันตลอดนะครับจะมีบางไฟต์ที่แพ้บ้างนะครับ ส่วนเลิศเพชรคนนี้ก็ขุนแผนหนุ่มปวรสิงห์เดิมนะครับช่วงสมัยเด็กๆนี่ ชกในสายศึกวันทรงชัยก็มาคู่กับสมิงดำบ่อปลาบุญชูหรือว่าเจ้าฟ้ามีชัยเอฟเอกรุ๊ปนะครับช่วงนั้น หมด ยกที่3ครับตามต่อยก4เป็นเกมที่สนุกขึ้นตามลำดับแล้วครับยกนี้ถือว่าเป็นยกเก่งของเจ้า วันเฉลิมเลยครับ เป็นมวยที่ชอบเร่งยก4ครับส่วนมากจะเร่งผ่านแต่ว่ามีบางไฟก็เร่งไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ชุกนั้นนี่ชกพวกลูกหนึ่งเล็กลูกพระบาทครับวันเฉลิมคนนี้ไม่ธรรมดาครับแข้งขวาของเลิศเพชรครับ แม่ดีกรีแชมป์มวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปทางช่อง3นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยครับวันเฉลิมคนนี้ก็แชมป์7สีครับ เสียบเข่าครับยกนี้โหมหนักเลยครับทางด้าน เลิศเพชรเน้นที่วงในครับ วงในนี่วันเฉลิมไม่ค่อยชอบซะด้วยสิ เดี๋ยวดูครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับเจอกบ ประกบติดแบบนี้ กดลงมาครับ พยายามจะ สู้เข่าเหมือนกันครับทางด้านวันเฉลิม แต่ว่าชอบวงนอกมากกว่าครับแข้งขวาโอ้โห ดึงหลบแล้วหวดแข้งขวาเต็มๆแต่ว่าวันเฉลิมก็ รอจังหวะ2ดักเตะได้ดีเหมือนกันครับ ดูครับเกมคู่นี้สนุกดูเดือดตลอดแล้วครับ กดคอลงมาครับเลิศเพชรขวางแต่ว่าตีช้าไปหน่อยครับกรรมการกดซะก่อนไม่ได้ตีครับ เดินต่อครับเลิศเพชร แข้งขวาติดบังครับวันเฉลิมเลิศเพชรถึงตัว แล้วขวางหน้าครับขวางแล้วตีไหมตีไม่ได้ครับ จับได้เปรียบนะครับแต่ตีไม่ถนัด แข้งขวาโดนปลายเท้าครับทางด้านวันเฉลิม เลิศเพชรขวางและแหม พยายามจะเตะขวาไม่โดนครับแข้งขวาของเลิศเพชรครับเอาละครับแข้งนี้เต็มเต็มครับ วงใน เบียดกันตลอดครับคู่นี้ เอาละครับยกสุดท้ายนะครับ ตามต่อ นะครับก็เกมนี่ คู่ขี้สูสีตลอดเลยครับ วันเฉลิมออกมาเดินครับแข้งขวาโยนเข้าไป ส่วนทางด้านเลิศเพชรก็รอจังหวะตั้งรับจับทางครับ แม่ก็คงจะพอใจผลงานครับเพราะว่าเดิน4ยกเต็มๆครับได้ทรงเดินได้อาการมวยนะครับได้ลูกแข็งแรงครับ ส่วนวันเฉลิมนี่ วงนอกทำได้ดีนะครับแต่ว่าวงในก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ดูครับยกสุดท้ายวันเฉลิมพยายามจะเดิน เตะครับ โดนขวางหน้าเอาไว้ โดนขวางเอาไว้แบบนี้ก็ดูครับไม่ค่อยถนัดครับเลิศเพชรเสียบแล้วคาครับ เสียบอีกทีหนึ่ง ทางฝ่ายต่างเสียบแล้วครับแย่ง เสียบแล้วก็พยายามจะชิงจังหวะครับ แข้งขวาครับ เลิศเพชรก็ไม่หนีนะฮะดูครับ ปักหลักแรกกันเร้าใจจริงๆครับ โอ้โหคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแล้วครับถึงตอนนี้มีอะไรก็ใส่ให้หมดครับแข้งขวาของวันเฉลิมแข้งขวาของเลิศเพชรครับมีโต้ตลอด ขวาอีกทีหนึ่งครับเลิศเพชร โอ้โห ช่วงปลายยกสุดท้ายครับเป็น ถือว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับแข้งซ้ายของวันเฉลิมพยายามจะเร่งเตะครับ พอหรือยังครับยังไม่พอครับทีมงานบอกขออีกครับเสียชนุสั่งลุยครับขออีกหน่อยแข้งขวาครับเบิ้ลไป2เอาแล้วครับ โอ้โหเริ่มจะเตะได้ครับ เลิศเพชรตั้งรับเยอะไปไม่ดีครับ ต้องโต้ด้วยครับแข้งขวาอีกทีนึงซ้ายอีกทีนึงครับโอ้โหชุดปลายยกเป็นของวันเฉลิมครับ นี่ครับพอแกเดินเตะแล้วนี่ทำได้ชัดเจน เอาละครับตอนนี้วุ่นแล้วครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ ทันไม่ทันครับวันเฉลิมมาลุ้นกันครับกรรมการชู2มือครับโอ้โห เจ้ากันไปครับคู่นี้ กินกันไม่ลงครับ เสมอกันไปอย่างสนุกดุเดือดครับ